สวัสดีครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมเช่นเคยครับการเปิดราคานะครับ มาที่ หน้าคอกกลางทุ่งนา เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงครับ0989880053นะครับเป็น ID Line นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับสนใจถ่ายคลิป เปิดราคาก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ วันนี้เปิดหลายแม่นะครับ เปิด3แม่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีหนุ่มหล่ออีกนะครับท่านที่สนใจหนุ่มหล่อจะไปคุมฝูง ก็มีนะครับวันนี้ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมบุญนำหาดเพชรอยู่บ้านเลขที่119หมู่5ตำบลหนองกะทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม วันนี้เราเปิดแม่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
แม่นี้มีชื่อไหมครับ
มีชื่อว่านางครับ
แม่นาง
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับที่เราวัดเมื่อกี้เนี่ย
130ครับ
เราพามาตรงนี้ได้ไหม130นะครับ อันนี้มีหลายแม่ครับนี่แม่หนึ่งอยู่ที่นี่4แม่นะครับเปิด3แม่แม่นี้ยังไม่ได้เปิด แม่นี้ชื่อแม่นาง
ครับ
อยู่ในท้องมีไหมครับเนี่ย
ก็มีพ่อขุมฝูงอยู่แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าทับติดหรือเปล่าครับ
ครับครับเราก็ยังไม่รับรองว่ามีท้องไหมเนาะแต่มีพ่อคุมอยู่
ครับ แต่ รู้สึกมันอ้วนไหวก็มันยังไม่แน่
แล้วส่วนสูงที่เราวัดเมื่อกี้ได้130เนาะ
ครับ
มีลูกติดเป็นเพศอะไรครับ
เพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้นะครับ ลูกก็เป็นพ่อคุมฝูงใช่ไหมลูกเขา
ครับ
พ่อคุมฝูงทับติดแม่มาใช่ไหม
ครับติดแม่มา
อ๋อ แม่นางนี่ก็
ลูกตัวแรก
เป็นลูกแรกใช่ไหมครับเนี่ย เป็นลูกแรก เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี้
75ครับ
75นะครับ
ครับ
หางดอกไหม
ไม่มีครับ
หางไม่ดอกเนาะเอาละ ยาลูกยายา แข้งขาดีนะครับแข้ง เล็บก็ดีครับ ก็ดูอ้วนอยู่เนาะ
ครับ
ดูอ้วนดีครับ เป็นแม่ลูกแรกนะครับแล้วก็ น่าจะอายุเท่าไหร่4 ปีได้ไหมเนี่ย
ครับประมาณนั้นนะ
นะครับอันนี้ก็จะมีขวัญอยู่ตรงนี้ยอลูกยอยอนี่มีขวัญอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรง หาบเงินหาบทองนะครับตรงตะคุยนะครับมี ตรงสวะนี่ยังไม่ปรากฏนะครับ ส่วนท้ายก็หางไม่ดอกครับหางไม่ดอก หางดี แต่คุยหนานะครับตัวนี้เนาะ แต่คุยออกหนาหนา70,000 70,000เท่าไหร่นะ
75,000ครับ
75,000นะครับต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อย
ลูกเป็นเพศผู้อายุเท่าไหร่ครับลูก
ลูกก็ประมาณ จะได้ขวบ
หลังนมดีครับ
ขวบต้นๆเดี๋ยวลูกเอ้ย
หลังนมดีมีสีเต้านะครับ ไปเราไปอีกแม่หนึ่ง นะครับมารวมกันอยู่นี่หมดเลยครับ
นะครับลูกเขาตัวนู้นนะ
อ๋อ ลูกตัวนู้นเนาะตัวเขายาวๆนะ
ครับ
เป็นเพศผู้เนาะ ยออีหลายอยอ
ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
อ๋อตัวนี้
ตัวใหญ่ เนี่ยไปรวมมันหมด
นี่นะครับ
นอนตัวนู้นนะครับเนี่ยตัวข้างตัวเล็กนี่นะตัวเดินไปนู่นครับ
ตัวนู้นนะ
เนี่ยนู้นตัว
โอ้ตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นลูกของแม่
แม่นาง
นาง ตัวนี้ เป็นเพศผู้เนาะอายุก็แบบขวบหนึ่งแล้วมั้งนี่
ประมาณขวบนะครับ
เรามาแม่นี้แม่นี้ชื่อแม่
แม่เตี้ย
เตี้ยนะครับแม่นี้วัดได้ ความสูงในที่120นะครับ ในท้องมีไหมเนี่ย
ก็เหมือนกันนะครับมันก็ทับไปนี่มันก็ผมก็
ก็ไม่แน่เนาะ
นะครับ
เพราะว่าพ่อฝูงมีนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับเพราะวันนี้ก็เราก็เปิดด้วยเปิดเหมือนกันเนาะ
เปิดครับ ครับ
พ่อคุมฝูงหล่อนะครับหล่อมากนี่ที่มาดีเหมือนกัน แม่นี้ก็ ชื่อแม่เตี้ยเนาะให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสองตัวนะครับ
สองตัววันนี้มีลูกติดอยู่สองตัวเนาะสามชีวิตเนาะ
ครับ ครับตัวเมียตัวตัวพี่
ตัวเมียตัวหนึ่งตัวพี่เป็นตัวเมียนะครับตัวน้องเป็นเพศผู้นะครับ
ตัวพี่ครับ
มีอ่องนะครับแล้วก็มี เล็บดีนะครับเล็บสั้นใหญ่นะครับแล้วก็เล็บกีบดีห่างนะครับ แข้งขาดี สูงประมาณ120นะครับมีลูกติด2ตัว3ชีวิตครับเท่าไหร่นะ
75เหมือนกันครับ
75เหมือนกันนะครับ หางไม่ดอก ดอกไหม
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับ
งานโลกก็
หลังนมดีครับมีสีเต้า สองตัวนี้คือลูกนะครับสองตัวนี้คือลูก ตัวพี่คือเพศผู้
เพศเมียครับ
อ๋อเป็นเพศเมียนะครับวิ่งมานี่แหละ
น้องตัวผู้
ตัวน้องคือตัวนี้ครับเป็นเพศผู้ นี่ ตัวนี้คือเพศผู้นะครับ ตัวนี้คือเพศเมียเป็นพี่สามชีวิต 75,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ขวัญตกหวาบไปหน่อยตัวโน้นตัวพี่
เหรอ
มีตั้งนี้ตกถู แม่ตกก็ไหมไหน
แม่ยังไม่เห็นว่ะฝั่งนี้ยังไม่เห็นมี โอ้ เหมือนจะมีนะ อยู่ข้างบนสวักเหมือนจะมีเพราะว่าเขามอมๆหน่อยนึงนะครับ
มาได้ฉีก
มอมๆหน่อยนึงก็เลยมองไม่เห็น นี่น้ำมาแล้วเนาะคู่กันแล้วนี่นะครับพี่กับน้องนะครับ นี่ครับเป็น นั่นเป็นพี่นี่เป็นน้องนะครับเป็นเพศผู้นี่เป็นเพศเมียนะครับลูกของแม่เตี้ย
ครับ
สามชีวิตนะครับ
ห้า
75,000 บาทนะครับ 75,000 บาท แต่อยู่ในท้องนี่เราไม่รับประกันเนาะ
ครับ
อาจจะนะครับอาจจะท้องเพราะว่ามีพ่อคุมฝูงนะครับ
ได้ท้องไปก็ดีแล้วก็
ถ้าได้ติดท้องไปก็ดีเพราะว่าพ่อคุมฝูงนี่เดี๋ยวค่อยไปชมกัน <coughs> ไปเรามาแม่นี้ แม่นี้มีชื่อไหมครับ
แม่ล้อมครับ
ชื่อแม่ลอมนะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่เนี้ยเหมือนเขาจะ
ลูกประมาณ4 ตัวแล้วมั้ง
อ๋อได้ประมาณ4 ตัวแล้วนะครับ แม่นี้ส่วนสูงที่เราวัดได้ประมาณเท่าไหร่นะ
127
127นะครับ127
ลูกนะยืนได้ดีดิ
อยู่ในท้องมีไหมเนี่ย
ก็เหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนกันเนาะน่าจะ น่าจะนะครับเราไม่ได้รับประกัน
เพราะเขาไล่ทับทุกแม่เลยนะแต่มัน ผมก็ยังไม่แน่ใจ
ปล่อยเลี้ยงด้วยกัน
ครับ
มากี่เดือนแล้วครับ
ผมเลี้ยงที่นี่ทับได้ก็ประมาณ4 เดือนนั่น
4 เดือนนะที่ปล่อยไอ้ตัวเปี่ยวคุมอยู่นะ
ครับ ครับ
คุมอยู่ในฝูงนี้4 เดือนแล้ว
ครับ
ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะทับไว้นะ ตัวนั้นอายุเท่าไหร่นะพ่อฝูง
2 ขวบครับ
2 ขวบ
2 ขวบกับ 1 เดือนเนี่ย
ก็ขึ้นทับได้แล้วเนาะ2 ขวบเนาะ
ครับ ผมเพิ่งจะทับได้
แล้วแม่เนี้ยมีลูกติดเป็นเพศอะไรครับเนี่ยเป็นเพศผู้
เพศผู้ครับ
ก็หนานะครับดูแต่คุยดูเหมือนมีข้อเปี่ยวขึ้นด้วยหนาปึ๊กเลยครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่กับลูก
75,000ครับ
75,000นะครับ ลูกอายุเท่าไหร่ครับลูก
ขวบนึงไหมครับ
ขวบหนึ่งแล้วนะครับ แม่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ127 28นะครับ รังนมดีหางดอกไหม
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะ รังนมก็ดีนะครับสีเต้า ตัวจะมีสีดำ ถุงเท้าก็ชัดเจนนะครับเป็นสีขาวเล็บดีครับยอลูกยอ อีหลายอว่าต้องย่านครับ เมื่อต้องอายครับท้ายไปคนเบิ้งทั่วโลกไปอายเฮ็ดหยัง <laughs> บัดเจ้าของคือว่าเอาหน้าออกบัดสิว่าเนี่ยนะ <coughs> นี่นะครับเล็บดีครับเล็บดีแข้งขาดีนะครับ ตรงหน้าก็มีขวัญอยู่นะขวัญสองทางนะครับ แต่คุยหนาครับตัวนี้ ตรงขาหน้าก็จะมีขวัญ ตรงฝั่งนี้ก็ ใต้สวะนะครับก็มีขวัญ หางไม่ดอกเนาะ
ไม่ดอก
หางไม่ดอกนะครับท่านผู้ชมครับ 75,000 เท่ากันหมดนะครับสามแม่
ครับผม
สามแม่นะครับ
ลู
ก็แต่ไหนลูกอะ
กไปนู่น
<coughs>
ตรงนู้นนะ
อ๋อตัวเขายาวนี่นะ
ครับเขายาวเขามันจะบานด้วยกัน
ลูก ตัวนี้นะครับ เขายาวๆชี้ๆนี่แหละ เป็นเพศผู้เนาะ
ครับ
เป็นเพศผู้นะครับ ลูกของแม่อะไรนะ
ไม่ลม
แม่ลอมนะครับ คือตัวนี้ อายุก็ประมาณขวบนะครับ แม่ลอมแม่อะไรนะตัวเนี้ย
แม่นาง
แม่นางแล้วก็แม่
เตี้ย
เตี้ยแล้ว ราคาเท่ากันหมดนะครับ
ครับ
75,000แม่ลอม2ชีวิตนะครับแม่เตี้ย3ชีวิตแล้วก็แม่
แม่ลอม
ลอม2ชีวิตอันนี้แม่อะไรนะ
แม่เตี้ยไอ้แม่นางครับ
แม่นางนะครับ2ชีวิต แม่เตี้ยนั้น3ชีวิตแล้วก็แม่ลอมอีก2ชีวิตนะครับราคาเท่ากัน 75,000ต่อรองได้หมดนะครับ ส่วนแม่เตี้ยนะมีลูกตัวพี่เป็นเพศเมียนะครับ ทีนี้มีแม่หนึ่งอยู่นี่นะครับ แม่ล่ามอยู่นี่แต่แม่นี้ไม่ได้เปิดมีชื่อไหมครับเนี่ย
แม่ซับครับ
แม่ซับ แม่นี้ก็สูงประมาณ139ใช่ไหม
ครับ
ท้องอยู่ไหมครับเนี่ย
ก็ทับไปแล้วครับ ท้องผสมเทียม
อ๋อผสมเทียมไปแล้ว
ครับ
ผสมพ่อไหนเข้าไปครับ
ทองครับ
ฮะ
ไอ้ทองสิงโต
ทองตีนโต ทองตีนโตนี่กี่เดือนแล้วครับ
ก็ประมาณ ยังไม่ได้เดือนดีนะเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
เหรอ ลูกเขามีไหมตัวนี้ใช่ไหม
ครับนั่นลูกเจ้าเด่น
ลูกพ่อไหนโอ้เจ้าเด่น
ครับ
นี่นะครับเป็นลูกของเจ้าเด่นทัพทันนะครับ
วาสนา
เด่นทัพทันนี่ คลิปออกไปเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานะครับ ออกไปจะออกไปแล้วนะครับนี่คือเป็นเพศผู้ใช่ไหม
ครับ
เป็นเพศผู้นะครับทับจริงนะครับเจ้าเด่นทับจริงใช่ไหม
ครับ
โอ้แม่นี้ยาวนะแม่นี้ยาวส่วนสูง139นะครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
ไม่ซับครับ
แม่ซับ ถ้ามีคนสนใจคุย หลังไมค์ได้ไหม
<laughs> ก็ได้ครับ
โทรมาคุยกันได้นะครับ แม่นี้ค่อนข้างยาวแล้วก็ มีตาแต้มนะครับแก้มจ้ำ แล้วก็มี อ่อ่องนะครับสองอ่องนะครับ แข้งขาก็ดีนะครับเล็บก็ ใหญ่นะครับเล็บสั้นกีบห่างนะครับ นี่คือลูกของเจ้าเด่นทัพทันนะครับ ลูกเจ้าเด่นนี่จ่ายลูกดีนะเจ้าเด่นเนี่ย เจ้าเด่นนี่ก็ได้มีดีกรีได้ตำแหน่งนะครับไป2สนามแล้วนะครับก็ได้ ก็มีตำแหน่งอยู่นะครับก็เข้าไปดูในคลิปนะครับมี แต่ละสนามก็ได้มีตำแหน่งมาอยู่ หางดอกไหมแม่นี่
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับท้ายดีอยู่ รังนมดีครับ ถ้ามี คนสนใจก็ โทรมาคุยหลังไมค์ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
0979920925 ครับ
ชื่
ชื่อบุญนำหัดเพชรชื่อเล่นลังครับ
อพี่หลังเนาะ
ครับ
ชื่อคุณหลังนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละ พิกัดอยู่ที่หมู่อะไรนะ
หมู่ 5หนองกระทุ่มอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับชื่อหมู่บ้านอะไร
หนองขุยครับ
บ้านหนองขุยนะครับหมู่ 5นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม พ่อคุ้มฝูงนะครับ ไปเราไปชมกันดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือพ่อคุ้มฝูงนะครับที่ว่า คุมฝูงอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ ทับ อาจจะทับหลายๆแม่อยู่ที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
เป๊ปซี่ครับ
เป๊ปซี่อ๋อพ่อเขาเป็นใครครับ
ครับ เจ้าโคกของฟาร์มสัญญาครับ
พ่อคือเจ้าโคกฟาร์มสัญญาฟาร์มเนาะ
ครับ
โอ้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 ขวบกับ 1 เดือนเนี่ย
2 ขวบกับ 1 เดือนส่วนสูง
144 บวก
144 บวกนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหแล้วแม่เขาอยู่ไหนเนี่ย
แม่ก็อยู่ฟาร์มวัฒนานะครับ
อ๋อ สูงเท่าไหร่แม่
142ครับ
เหรอชื่อแม่อะไร จำ
เขาชื่อแม่พูน แม่พูนนะครับ
แม่พูนเนาะ อยู่ที่ ข้อของอบต.วาสนานะครับที่
แม่คูณแม่คูณ
แม่คูณนะครับ
ครับ
ที่ออกคลิปไปเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานี่นะครับแม่คูณ กลับไปดูที่คลิปได้นะครับ <coughs> ตาแต้ม นะครับตาแต้มชัดเจนนะครับตรงดวงตานี่จะมี สีออกนวลๆเทาๆนะครับ แล้วก็ตรงดั้งนี้ครับสองฝั่งนี่นะครับ มีขวัญนะครับสองทาง แล้วก็ จับสะพายขึ้น นี่ครับ จุดใต้คางนะครับรวมตาแต้มนะครับ7 จุดนะครับมีอ่องชัดเจนนะครับอ่องชัดเจนเลย แข้งขาดีครับขาใหญ่นะครับเล็บดีถุงเท้าชัดเจนครับ หน้าอก ลูกมะพร้าวใหญ่ครับ ส่วนสูงที่144บวกนะครับตัวนี้ อายุครับ
2 ขวบกับ 1 เดือนครับ
2 ขวบกับ 1 เดือนนะครับ ส่วน ขวัญอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดจากขาหน้ามาข้างหลังหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ขวัญอีกนึงอยู่ตรงสะบักนะครับตรงสะบัก โอ้โหน่าจะ น่าจะหนาพอสมควรนะครับ เปี่ยวคอกำลังขึ้นนะครับ ควายตัวนี้เป็นพ่อ คุมฝูงได้นะครับเป็นทับเป็นพ่อคุมฝูงได้เลยหางยาวครับ หางยาวดีมากเลย เปิดเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
230,000ครับ
230,000นะครับท่านผู้ชมครับเป็นราคาเปิดนะครับต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองกันได้แข้งขาดีครับท้ายนี่ ท้ายเต็มครับท้ายเต็มหางยาว
ลูก
หางไม่ดอกครับ
ไม่ดอก
หางไม่ดอกนี่
นี่ใช้
ยอลูกยอยอ
ถ่ายดู
ยอบอกลายอยอ
ทำไมถึงเนี่ย
ติดท้ายไปผู้สาวเบิ้งไปย่านนี้ยังด้วยนี่ ยอกะยั่งวายอกะยั่งวันเนาะ
รอลูกนี่
<laughs>
หลบจัง ให้เขาถ่ายดูหน่อย
เออ โอ้หล่อครับหล่อหล่อ230,000นะครับ
ครับ
คุณเข้าประกวดได้เนาะ คุณเข้าประกวดได้นะครับเพราะว่าเขามีที่มาแม่เขาเนี่ยเป็น เหล่าไงครับแม่เขาเนี่ย
เขาว่าหลานพญาหงส์เลยฮะ
แม่นะ
ครับ
แม่นี่ก็มีเชื้อของพญาหงส์นะครับแม่ของเจ้าเป๊ปซี่เนี่ย
เจ้าแท็กซี่ครับ
แล้วก็พ่อเนี่ยก็คือ เจ้าโคกของธัญญาฟาร์มนะครับก็เป็นลูกของ
ดาวทีพี
ดาวซีพีนะครับ เจ้าเป๊ปซี่นี่ก็จะมีศักดิ์เป็นหลานของดาวซีพีแล้วก็ มีศักดิ์เป็นเหลนเป็นหลานเป็นเหลนของพญาหงส์ เป็นไปอย่างนั้นนะครับทางแม่ทางพ่อก็มีเหล่ามาดีพอสมควร230,000ครับสำหรับตัวนี้ สนใจก็โทรมาต่อรองราคาได้นะครับท่านที่สนใจ ควายอายุแค่2 ขวบเนี่ยจะไป เป็นพ่อพันธุ์นะครับเพราะว่าการที่ เราได้ควาย วัยรุ่นอย่างนี้ไปก็มันก็ ชั่วโมงบินก็ เยอะพอสมควรนะครับถ้าชื่นชอบสายนี้นะ ก็คือเอาใหม่นะครับพ่อเขาก็เป็นลูกของดาวซีพี นะครับเจ้าโคกนะครับแม่เขาก็มีเชื้อของพญาหงส์นะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมาเป็นเจ้าเป๊ปซี่นะครับ ขาสวยดีนะครับขาใหญ่ นี่คือ <coughs> จูงมาทางนี้สิเดี๋ยวผม จูงมาทางนี้แล้วก็หมุน หน้าเข้าไปทางนู้นได้ไหมเพราะว่า จะถ่ายไข่ดูสิ ก็จะหวงท้าย เคยฉีดยาไหมเนี่ย เคยฉีดยาไหม
เคย
เขาจะหวงท้าย แต่ส่วนใหญ่เขาจะฉีดตรงไหนอะฉีดยา
ก็ต้องขอ
ตรงคอ เขาฉีดคอแล้วจะหวงท้ายทำไมเนี่ย อาจจะดูไข่หน่อยนึงครับ
ไม่ให้เขาดู
<laughs>
มาดิ แท็กซี่
โอ้เขาเบิ่งไข่เนี่ย
โอ้ทำไม
เอาที่ว่า <laughs> เจ้าเป็นไผที่ว่าขอเบิ่งไข่ข่อยที่ว่ากันเนาะ
เข้าดูท้ายไม่ได้เลย
อ่ะยอลูกยอยอ ไข่ก็โอ <laughs> ไข่ก็โอเคครับ ไข่ก็ดีอยู่ครับเพราะเขาจะหวงหน่อยนึง หางยาวครับหางยาวนี่คือจุดเด่นเลยแหละหางยาวมาก ตรงพวงหางนี่ ใหญ่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับถ้าสนใจก็ โทรมาต่อรองนะครับ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับผม